เมื่อวานนี้ สภาพัฒน์ เผยแพร่รายงานวิเคราะห์สถานการณ์ความยากจน และความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยประจำปี 65 อ้าวนี่จะปี 67 แล้ว
อันนี้เพิ่งของปี 65 ค่ะ
ของปี 65 ท่านผู้ชม
ของปี 65
ให้เดา จังหวัดที่มีสัดส่วนคนจนสูงสุด คือจังหวัดอะไรอย่าเพิ่งบอก จังหวัดที่มีสัดส่วนคนจนสูงสุด เขาประมวลออกมาเดี๋ยวจะยกให้ดู 10 อันดับแรก ท่านผู้ชม เดาดู จังหวัดไหน ที่มีสัดส่วนคนจน คือ ประชากร100 สัดส่วน
ค่ะ
90% อะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนจนค่ะ
มากที่สุด เป็นคนจน
ค่ะ
นึกออกใช่ไหมเรียกว่าสัดส่วน
ค่ะ
แล้วก็จะมีประเด็นอะไร ลักษณะไหนเป็นความเรื้อรังเดี๋ยวจะบอกให้ท่านผู้ชมเดาเข้ามาก่อน
นี่คุณผู้ชมทายเข้ามา บอกกรุงเทพบางคนบอกศรีสะเกษมีแม่ฮ่องสอนมียโสธรค่ะ
นึกได้ ติดต่อคปภ.หน่อยสิ เรื่องสินมั่นคงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
สินมั่นคงประกันภัยอ่ะ ที่ศาล ล้มละลายกลางยกแผนฟื้นฟูอ่ะ
ค่ะ ค่ะก็คือต้องยุติการขายประกันแล้วหลังจากนี้
ยุติแล้วก็ห้ามเคลื่อนย้ายเลย
ค่ะ
ทรัพย์สินก็ตามหรือว่าห้ามจ่ายเงินเลย ซึ่งมันมีผลกระทบเพราะมีลูกค้า ที่เป็นกรมธรรม์ประกันวินาศภัยพวกรถเนี่ยเห็นบอกมีเป็นล้านเลยนะ
ใช่เป็นร้านกรมธรรม์ที่แอคทีฟอยู่
เขาจะทำยังไง จะคุ้มครองยังไงใช่ไหม เอ้ยเพิ่งนึกได้ อาตะกี้เฉลยได้ละ
เฉลยคือแม่ฮ่องสอนค่ะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่านี่คือของปี 65 นะคะสัดส่วนคนจนสูงที่สุดอันดับ 1 แม่ฮ่องสอนอันดับ 2 ปัตตานีอันดับ 3 จังหวัดตาก 4 นราธิวาส 5 กาฬสินธุ์ 6 หนองบัวลำพู 7 ยะลา 8 ศรีสะเกษ 9 ชัยนาทและก็ 10 คือระนองค่ะ
นี่ท่านผู้ชม นอกเหนือจากนั้น ปรากฏว่าถ้าพิจารณาจาก10จังหวัดแรกที่มีสัดส่วนคนจนสูงสุดที่เราไล่เรียงไป พบว่า6ใน 10 6ใน 10 จังหวัดนี้ซึ่งประกอบด้วยแม่ฮ่องสอนนราธิวาสกาฬสินธุ์ปัตตานีตากและศรีสะเกษ
อันนี้คือติดอันดับท็อป 10 แบบนี้ทุกปีค่ะก็คือท็อป 10 ความยากจนสูงที่สุดเนี่ยของปีอื่นๆก็มี 6 จังหวัดนี้รวมอยู่ด้วย
แม่ฮ่องสอนนราธิวาสกาฬสินธุ์ปัตตานีตาก
กาฬสินธุ์ปัตตานี แล้วก็ศรีสะเกษค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชม ถ้าดู 23 ปีที่ผ่านมา จะมี 36 จังหวัด สลับสับเปลี่ยนกันอยู่ในท็อป 10 สัดส่วนความยากจนสูงสุดของประเทศไทย ขณะที่แม่ฮ่องสอน
จะเป็นจังหวัดที่
อยู่ในอันดับท็อป 10 บ่อยที่สุด
ใช่แม่ฮ่องสอนจะเป็นจังหวัดที่เคยอยู่ใน10อันดับเนี่ยมากที่สุดนะคะ
ขณะที่จังหวัดที่มีแนวโน้มดีขึ้นอย่างชัดเจน เป็นพัฒนาการคือ
บุรีรัมย์กับสระแก้ว
เพราะ
เพราะว่า
มันมีตัวเลขสะท้อน
ค่ะ
ให้เห็น
แนวโน้มการพัฒนาที่เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
โดยเคยเป็นจังหวัดที่อยู่ในติดอยู่ในท็อป 10 สัดส่วนคนยากจนสูงสุดมากว่า 10 ปี
แต่ว่าในช่วง3ปีที่ผ่าน
บุรีรัมย์กับสระแก้วนะ
ใช่ค่ะ2จังหวัดนี้คือเคยติดอยู่ใน10อันดับแรกที่จนสูงสุดเนี่ยเป็น10ปีเลยนะคะแต่ว่าช่วง3ปีที่ผ่านมาก็คือช่วงปี63 64 65เนี่ย2จังหวัดนี้บุรีรัมย์กับสระแก้วไม่ติดอยู่ใน10อันดับแรกของจังหวัดที่มีสัดส่วนคนจนสูงที่สุด
นั่นก็แปลว่าเขาพัฒนาขึ้นมาใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
อ่ะ นี่ ปี 65 ความยากจนระดับจังหวัดค่อนข้างปรับตัวดีขึ้นจากปีก่อนหน้าอันนี้คงจะหมายถึงรวมๆใช่ไหม
ค่ะคือเขาดูว่าหลายจังหวัดเนี่ยมีสัดส่วนคนจนที่ดีขึ้นโดยเฉพาะภาคอีสานกับภาคเหนือ
ในขณะที่กลุ่มสาวจังหวัดชายแดนภาคใต้
ปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ยอันนี้ยังคงมีความรุนแรงของปัญหาความยากจนในระดับสูงและกระจุกตัวค่ะ
ปัตตานียะลานราธิวาส เป็นจังหวัดที่ขึ้นค่าจ้างน้อยที่สุด และค่าจ้างขั้นต่ำก็ต่ำที่สุด
ค่ะ
ในกลุ่ม 17 กลุ่ม ที่จัดออกมาถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่ ขึ้นแค่2บาทมาอยู่ที่330บาทอะค่ะ
นี่ คือกรณีที่สภาพัฒน์เขาออกข้อมูลของปี 65 ที่ผ่านมา